หนึ่งเริ่มค่ะ
พูดถึงความพร้อมไฟต์นี้หน่อยครับซุปเปอร์เล็กครับซ้อมมาทั้งหมด กี่เดือนแล้วครับ
ก็สำหรับความพร้อมอะไรครับความพร้อมไฟต์นี้ก็เต็มที่ครับ ก็ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็เหลือแต่เวลาชกอย่างเดียวครับ ก็ซ้อมมาประมาณ เดือนครึ่งได้ครับ รู้ตัวก็ประมาณเกือบสองเดือน ครับผม
ตอนที่เขาประกาศคู่ชกชื่อก้องธรณีสอสมหมายตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
ก็ตัวผมเองรู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจที่ได้ชกหนึ่งเลยคือได้ชกก่อนที่จะไป ชกกับแฮกเกอร์ตี้ที่อเมริกา แล้วก็ เป็นคู่ชก วันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้เป็นครั้งแรกของก้องธรณีก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ยินดีที่จะชกนะครับ
อืม คือเหมือนเป็นการเป็นความต้องการของเราด้วยเหมือนกันที่อยากจะชกก่อนไฟต์อเมริกา
ใช่ครับ ตัวผมเองสำหรับตัวผมเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ได้ชกก่อนที่จะไปต่อยกับแฮกเกอร์ตี้
อืม เอ่อกังวลไหมต่อยกับแฮกเกอร์ตี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์แต่ว่าไฟต์เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
ก็จริงๆไม่มีความกังวลนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือน้ำหนักตัวผมเยอะ น้ำหนักตัวผมเยอะ อย่างชกแฮกเกอร์ตี้ผมชกที่หกสิบ หกสิบห้า ต่อยนี้ต่อย หกสิบเอ็ดก็ไม่มีความกังวลครับ เพราะว่าผมคิดว่าสองไฟนี้ผมไม่กังวลอะไร เพราะว่าอย่างบางคนคิดว่าผมไปต่อยหกสิบห้า มันจะ แรงปะทะอะไรไหมอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าไม่ครับ เพราะว่าตัวผมเองน้ำหนักเยอะ ปล่อยๆผมก็เจ็ดสิบสี่ ครับ
อืม แต่ว่าก็ยังทำร้อยสามสิบห้าได้ สบาย
ใช่ครับ ก็ยังทำได้ครับ ยังทำได้ ตอนนี้น้ำหนักตัวก็ลงมาสิบกว่าโล ตอนนี้ก็อยู่ที่หกสิบสี่ หกสิบห้า ยังไม่เกิน ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็มี วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย แล้วก็มี รูปแบบการซ้อม เป็นตารางมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
พูดถึงคู่ชกก้องธรณีหน่อยครับมีอาวุธไหนไหมครับที่แบบว่าพี่มีความกังวล
จะเป็น ในรูปแบบของผมเลย คือทุกไฟท์ผมจะระวังหมัด เป็นหลักเลยครับ เป็นหลักที่ผมชกทุกไฟท์ที่ผมไม่เคย ที่ผมไม่เคยประมาทเลยคือหมัดครับ หมัดที่ผมแบบว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้วันนั้นจะเป็นใครผมต้องระวังหมัดครับ
เอาจริงครับใน ในโลกอินเทอร์เน็ตก็คอมเมนต์นะฮะให้ความเห็นถึงคู่ต่อสู้ของเราฮะก็คือก้องธรณีฮะ ก็มองว่าเราเจอก้องธรณีค่อนข้างจะห่าง แต่ในความคิดเห็นของเรา มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ครับ ผมคิดว่าไม่ เพราะว่าตัวผมเองก็รู้จักกับก้องธรณีในรูปแบบมวยไทยห้ายก เพราะว่าตัวน้องเขาเองก็ชกห้ายกมานานครับ บางคนคิดว่าอาจจะง่ายครับ อาจจะว่าผมชนะง่ายอะไรง่ายครับ แต่อย่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่สูสีจริงเขาไม่จัดแน่นอน และผมเชื่อว่าน้องเขามีดีที่จะชนะผมแน่นอน แต่ว่า ในการซ้อมของผมรูปแบบการซ้อมของผมก็คือการวางแผนการเตรียมตัวให้ดีครับ เพื่อที่จะไปสู้กับก้องธรณี ผมคิดว่า ไม่ง่ายแน่นอน แล้วตัวผมเองไม่เคยประเมินคู่ต่อสู้ต่ำด้วย แล้วผมคิดว่าก้องธรณีต้องมีดีครับ
อื ตอนเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าไฟต์เนี้ยก็เน้นหมัดเป็นพิเศษแล้วซุปเปอร์เล็กเตรียมอะไรเป็นพิเศษในไฟต์นี้ครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นผมชกครับ ผมก็อาจจะมีแค่แข้งขวาแข้งเดียวครับ เอ่อไม่มีใครมีสองแข้งหรอกครับ แต่ว่า
อาจารย์
<laughs> ไม่ก็แต่แต่
ข้างขวาสองแข้งเลยนะ
<laughs> ก็เนี่ยครับ ก็การเตรียมตัวผมก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ไปแก้เกมกันที่บนเวทีเอา
อืมแต่ว่ากติกามวยไทยเนี่ยพี่ซุปเปอร์เล็กฟันทาเกียร์ไครอบเละเลยนะ
ใช่ครับ
ศอกอะแสดงว่าก็น่าจะมีเหมือนกันในไฟต์นี้
ก็เตรียมตัวไปครับ ไฟนี้ก็เตรียมตัวไปครับในรูปแบบนี้ แต่ว่ามันก็มีหลากหลายกว่านั้นอีกนะ เพราะว่า
อืม
ผมก็ศึกษาทางด้านของก้องธรณีมาเยอะพอสมควรครับ
อืม ตอนนี้เริ่มคุมน้ำหนักหรือยังครับเริ่มเริ่มคุมมาเรื่อยๆป่ะ
ก็ตั้งแต่เริ่มซ้อมครับ ตั้งแต่เริ่มซ้อมก็ค่อยๆดูแลตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ลงไปสิบ สิบกว่าโล
โอ้
สิบกว่าโลแล้วก็ร่างกายตอนนี้ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหลือแค่ว่าวันชกเราจะทำน้ำหนักให้มันอยู่ในเกณฑ์ของเราที่เราจะชกให้ได้คือหกสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็ทั้งค่าน้ำทั้งอะไรก็คือปกติ
อืม ครับผม
พูดถึงแผนในอนาคตครับซุปเปอร์เล็กก็อย่างอย่างที่ทราบแล้วเราเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งในส่วนของตัว ร้อยสามสิบห้าถ้าเกิดอนาคตครับเราข้ามไปชิงกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้ร้อยสี่สิบห้าแล้วแผนสมมติว่าเป็นแชมป์สองรุ่นเนี่ยเราจะสลับรุ่นหนึ่งไหมหรือว่าจะครองทั้งสองรุ่น
ครับ เอ่อตัวผมก็คิดว่าไม่ครับ เพราะว่าผมก็ยังทำหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ ผมคิดว่าผมยังถ้าถ้าผมได้แชมป์จริงๆในที่ผมชกแฮกเกอร์ตี้นะ ผมก็ยังยังต้องการที่จะชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าอยู่ เพราะว่าผมก็ยังเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าอยู่ครับ
ถ้าเกิดเอาแชมป์จากแฮกเกอร์ตี้กติกามวยไทยไปได้อีกแผนหนึ่งคือแฮกเกอร์ตี้เขาก็เป็นแชมป์ในส่วนคิกบ็อกซิ่งด้วยแล้วเรามีแผนมีเป้าหมายนะจะข้ามไปชิงคิกบ็อกซิ่งด้วย
ก็อันนี้ก็มีนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ว่าเอ่อแล้วแต่ว่าทางด้านบอสจะจัดให้ชกหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่ครับ
แล้วโดยส่วนตัวของเราคิดว่าในการชกกับแฮกเกอร์ตี้ครับผม ในกติกาของมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งเนี่ยคิดว่ากติกาไหนที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะแล้วก็น่าจะเราชอบมากที่สุดกับการต่อยกับแฮกเกอร์ตี้
ก็ถ้าแฮกเกอร์ตี้ผมขอมวยไทยครับ ผมชอบมวยไทย
เพราะที่เคยต่อยมาเนี่ยก็เคยชนะเหมือนว่าเป็นกติกามวยไทย
ใช่ครับใช่
ย้อนกลับไปไฟต์นั้นที่เราชนะกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้ครับอยากช่วยเล่านิดนึงครับในส่วนของตัวไฟต์ที่เจอมาครั้งแรกมันมันมันเป็นเหตุการณ์แบบไหนอย่างไรที่ชนะเข้ามา
ก็ศอกแตกครับวันวันนั้นแล้วก็พอดีกรรมการเขาจับนี่แหละครับ คือหนึ่งเหตุผลที่เอ่อ ผมชกแฮกเกอร์ตี้วันนั้นแล้วผมก็รู้สึกไม่โอเค เพราะว่า เอ่อมันไปชกที่ประเทศอังกฤษในวันนั้นก็แบบเหมือนมีเสียงโห่เสียงโห่มากกว่าเสียงยินดีเงี้ยครับพอดีทางด้านของกรรมการก็จับเร็วเกินไปทำให้แบบว่าผู้ชมเขาก็แบบ ส่วนมากก็บ้านเขาก็โห่ นี่แหละครับคือหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงอยากชกกับเขา
แล้วยกแรกนี่ ยกแรกที่เราเจอแฮกเกอร์ตี้ในครั้งนั้นฮะ ตัวเราคิดว่ายกแรกนี่ใครน่าจะได้เปรียบ
ก็ตัวผมเองคิดว่าตัวผมในในในวันนั้นผมจะชกไปเรื่อยๆครับแต่ว่า ผมมองว่าเรื่องได้เปรียบผมคิดผมคิดว่าผมชนะแน่นอนอะไฟนั้นอะเพราะว่าผมผมก็ซ้อมอยู่ก่อนที่จะไปต่อยแฮกเกอร์ตี้ไฟนั้นผมก็ชกกับเมืองไทยก่อน เตรียมตัวก็ประมาณสิบวันแล้วผมไปชกต่อที่กับแฮกเกอร์ตี้แล้วผมตั้งใจที่ว่าผมชกไปเรื่อยๆแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกินสองยกผมเอาอยู่
ก็คือมั่นใจว่าไม่ได้สอกลูกนั้นก็เกมระยะยาวก็ยังเป็นของเราอยู่
ใช่ครับไม่ได้ถ้าไม่ได้สองนัดผมคิดว่าผมเอาอยู่ครับ
คิดว่าตอนนั้นกับปัจจุบันแฮกเกอร์ตี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะไหมครับ
ตอนนั้นกับตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากครับทางด้านแฮกเกอร์ตี้มีอาวุธที่เร็วมี ทุกอย่างครับร่างกายเขาดีแล้วก็เต็ม weight ผมคิดว่าตอนนั้นกับตอนนี้ตอนนี้น่ากลัวมากครับแล้วอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจด้วย
แล้วการไปชกที่อเมริกาเนี่ยมีอะไรกังวลไหมครับเรื่องของสภาพอากาศอะไรประมาณนี้
ก็จริงๆยังวางแผนไว้ก็คืออาจจะไปเก็บตัวก่อนประมาณเดือนครึ่ง
อื ม
ที่แคนาดาครับที่แคนาดาแต่ว่ามันห่างกันประมาณสองชั่วโมง อันนี้คือวางแผนไว้ไว้ไว้หมดแล้วครับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมจะไปปรับตัวเพราะพอดีมีเพื่อนอยู่นั่นอยู่แล้วไงครับก็ชวนไปก็เลยตั้งใจว่าจะไปด้วยแล้วก็ตั้งใจเพื่อไฟนี้แล้วก็ ตั้งใจเพื่อที่จะชกแฮกเกอร์ตี้ไฟนี้ด้วยครับ
ตามที่คาดการไว้คิดว่าถ้าเกิดเจอแฮกเกอร์ตี้ในไฟต์ ต่อไปนะฮะ
ครับ
คิดว่ามันมันจะจบเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ตามที่ผมตั้งใจไว้เลยนะตั้งใจไว้เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่นึกว่าผมจะได้ชก กับทางด้านของก้องธรณีในวันที่ยี่สิบแปดนี้ผมก็วางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆที่จะชกกับแฮกเกอร์ตี้ครับผมก็ ในตัวความคิดของผมกับความคิดของทางด้านของ เทรนเนอร์เองอะไรเองที่ว่าอยู่ด้วยกันมาก็คือ สองยกถ้าผมผ่านไปได้ผมคิดว่าผมเอาอยู่ ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าถ้าสองยกผมผ่านไปได้ผมคิดว่าผมเอาอยู่
ในส่วนของก้องธรณีครับ
ก็ถ้าเป็นส่วนของก้องธรณีก็ การเตรียมตัวก็เต็มที่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยากชนะครับไฟนี้ผมอยากชนะ
ที่บอกว่าอยากชนะในไฟต์นี้ในส่วนตัวของซุปเล็กเองคิดว่ามันจะจบแบบครบยกไหมฮะหรือว่าจะจบแบบ
ตั้งใจนะผมก็ตั้งใจที่จะจริงๆผมตั้งใจมากว่า อยากให้เจ็บตัวน้อยที่สุด <laughs> พยายามยังไงก็ได้แต่ผมผมคิดว่ามันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายเพราะว่าอย่างนักมวยไทยกับมวยไทยเองเวลาชกกันมันต้องระวังกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าไม่ง่ายครับ
สุดท้ายครับเดี๋ยวให้ซุปเล็กฝากเชิญชวนแฟนๆครับไปร่วมชมร่วมเชียร์ครับศึกใหญ่ครับวันลุมพินีหกสิบแปดครับยี่สิบแปดมิถุนายนนี้ครับ
ครับก็อยากเชิญพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ในวันลุมพินีหกสิบแปดนี้ครับเพราะว่ามีแต่มวยน่าดูหลายคู่มากครับเป็นศึกใหญ่ของรายการวันลุมพินีครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์ที่สนามมากกว่าครับเพราะว่ามัน มันตื่นเต้นแล้วก็สนุกเร้าใจมากกว่าที่ชมหน้าจอทีวีนะครับ แต่ว่าถ้าชมทางด้านของ บัตรหมดแล้วอะไรหมดแล้วก็ยังติดตามได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับกดหมายเลข สามสิบห้า นะครับผม
โอเค ขอบคุณครับ